ค่ะ ค่ะนโยบายของเรานะคะก็คือเรามองเห็นถึงปัญหาและเราก็ได้ไปสอบถามชาวบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเห็นได้ว่านโยบายของเราก็คือจะมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อการค้าเหตุผลที่เราจัดทำนโยบายนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าอาชีพหลักก็คือการทำนา แต่จากการที่ว่างจากการทำนาก็คือเราอยากให้มีการค้าขายเกิดขึ้นภายในชุมชนเพราะว่า มันจะเป็นการทำให้เกิดรายได้หรือว่าเงินหมุนเวียนขึ้นในชุมชนค่ะ เราก็เลยจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อให้มีกองทุนสำหรับพ่อค้าหรือแม่ค้า เพราะว่าเราเห็นปัญหาว่า หนี้นอกระบบสำหรับพ่อค้าแม่ค้าจะเยอะมาก แล้วก็ดอกก็จะสูงแพงด้วยนะคะหนี้รายวันก็สูง สอบถามมาประมาณ20%เราเลยเห็นความสำคัญของแม่ค้าในจุดนี้ค่ะ
ส่วนการจัดตั้งนะคะนโยบายข้อที่2ก็คือการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและการป้องกันการคอร์รัปชันนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนจากการลงพื้นที่ของพรรคเราจริงๆนะคะ จะเห็นได้ว่า เกิดการคอร์รัปชันที่เห็นชัดเจนอย่าง ระบบงานการประปานะคะ แล้วก็การ ในเรื่องของงบประมาณในหมู่บ้านยังมีผู้ใหญ่บางท่านที่ยังบิดเบียนข้อเท็จจริงกับชาวบ้านอยู่นะคะ ดังนั้นพรรคของเราจึงจะจัดตั้งคณะกรรมการที่จะ มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการคอร์รัปชันในส่วนนี้ก็จะมีทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งเยาวชนที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนของ เพื่อป้องกันการคอร์รัปชันในด้านนี้นะคะ ส่วนข้อที่3นโยบายข้อที่3นะคะก็คือการส่งเสริม การผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ส่วนในด้านนี้เราจะเห็นได้ว่ามีอยู่ทุกๆหมู่บ้าน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปนั่นก็คือประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ดังนั้นเราจึงจะจัดตั้ง เราจึงอยากให้ส่วนงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงเกษตรกร แล้วก็กระทรวงเกษตรกรในส่วนของจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมกับชาวบ้าน เพื่อที่จะให้มีการให้ความรู้และก็ปรับ ให้ปรับแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักชีวภาพจริงๆ เพราะว่าราคาปุ๋ยเคมีก็พุ่งสูงขึ้น แต่ถ้าพูดถึงว่าการทำปุ๋ยหมักในหมู่บ้านมีไหมมี แต่ว่าขาดประสิทธิภาพนะคะ เราจึงมุ่งแล้วก็เห็นในส่วนนี้ค่ะ ส่วนนโยบายข้อที่4นะคะ
ค่ะสำหรับนโยบายข้อที่4ก็คือเราจะจัดตั้งสหกรณ์ร้านค้าส่งนะคะก็คือเราจะเห็นได้ว่าจากที่เราเข้าไปในชุมชนจะเห็นร้านค้า โซหวยเยอะมากใช่ไหมคะเราก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับการสร้างสหกรณ์ขึ้น ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ ทำเป็น สหกรณ์ค้าส่งโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะทำเหตุผลที่เราจัดตั้งขึ้นก็คือ เราจะซื้อสินค้ามาในปริมาณที่มาก จะทำให้ต้นทุนต่ำ แล้วเวลา ร้านค้าโซหวยต้องการซื้อก็สามารถไปซื้อของเราได้อย่างเงี้ย โดยไม่จำเป็นจะต้องแบบเข้ามาในเมืองเพื่อซื้อของแค่บางอย่างสองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้นทุนจะถูกลงแล้วก็กำไรก็จะ มีได้มาก ค่ะสำหรับเราก็ขอจบนโยบายของพรรคทานตะวันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ